ว้าว คุณพี่สวยมากวันนี้หนูไม่เรียกคุณพี่ว่าคุณแม่แล้วนะคะอัดแล้วนะคะ
เรียกอะไรคะ
อันนี้คุณแม่สั่งเมนูอะไรคะโอ้ยคุณพี่สั่งเมนูอะไรคะ
เขาเรียกอะไรคะ
กาแฟส้มอเมริกาส้มอเมริอเมริกาโน่ส้มค่ะ
กาแฟส้มกาแฟส้มค่ะ
ว้าว
อร่อยเลิศมากค่ะ
เดี๋ยว รสชาติ
รสชาติส้มก็อร่อยกาแฟก็กลมกล่อมค่ะเดี๋ยวเทคนิคการดื่มของดิฉันเนี่ยจะต้องดื่มทีละ ทีละชั้นก่อนเราก็ลิ้มรสส้มก่อนแล้วค่อยกาแฟสดจากนั้นค่อยคนเข้ากันแล้วก็จะได้ทานเอ้ยจะได้ดื่มสามรสค่ะ ดิฉันเป็นนักแสดงนะคะ พร้อมค่ะ
กดไปแล้วค่ะ
กดไปแล้วค่ะ
คุณชอบแสดงหนู
ดิฉันชอบแสดงค่ะ
บรรยากาศก็ประมาณนี้เป็นแบบ feel feel ฟินฟินแล้วก็เก้าอี้
กาแฟส้มค่ะ
คุณพี่คะเก้าอี้คุณพี่ลุกขึ้น